สวัสดีค่ะแม่กอค่ะ
สวัสดีครับแม่กอครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่กอเนาะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ครับ
งวดที่ผ่านมาค่ะบ่าวทองพูน
ครับ
งวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขแม่กอกับเขาค่ะ
ครับผมคุณแม่กอเพิ่นฝันบ่ได้นับ ดอกไม้อยู่ในพวงมาลัยเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ได้สิบหกดอกเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มาหนึ่งหกหนึ่งหก
เป็นเลขบนเนาะค่ะเขาเลขบนค่ะ
ครับ เขาจังๆเนาะครับเนาะเขาจังๆครับ
ไอ้มือคุณแม่บังอันวันที่ค่ะ คุณแม่ค่ะค่ะ
อ่าครับผมวันที่สองนะครับ
ค่ะ
หนึ่งหกหนึ่งหกเขาจังๆถือเบิดบานเนาะคุณแม่เนาะครับ
ค่
ค่ะ
ครับขอบคุณครับงวดนี้บาทนี้
ะ งวด
งวดนี้
เป็นจัง
นี้งวด
คุณแม่ฝัน
ไดคุณแม่
นี้ฝันว่า
จังได๋นอ
พอของย่างมาเห็นผี ผีมัก
อืม
ผีมัก ผีกอด ผีเพี้ยบัดนี้ ผีหอมบัดนี้
อืม
ผีให้เลข ผีหลอกเป็นผีผู้หญิงสามสี่ผีพู้นติ
ผีผู้หญิงบ่
ผีผู้หญิง
จักผี
มีแต่งามงามสามสี่ผีพู้นติ
บ่เป็นตาย้านบ่
บ่เป็นตาย้านติเป็นตาย้านติเป็นผีเนาะ ก็ย้านแหล้วก็ผีเนาะ
แต่ในความฝันฮู้ว่าเป็นผี
ในความฝันเป็นผีก็ย้านผีตั่ว ก็ผีหลอกมาบอก
อืม
มักมันมากอดบัด มากอดแล้วผีบอกบัดนี้ว่า แปดเก้าเด้อเพิ่นว่า
แปดเก้าเด้อ
ผีบอกเลข ผีบอก
กอดแล้วก็บอกเลขเลยบ่
กอดเพิ่นกอดคือคนนี่เพิ่นให้บ่มักบ่ย้านเพิ่น เพิ่นบ่ให้ข้อยย้านเพิ่นให้เพิ่นมักเพิ่น
อืม
เออ เพิ่นมักข้อย เพิ่นให้ข้อยมักเพิ่น
โอ
อืม
ในความฝัน
้
เพิ่นบ่ให้ข้อยย้านเพิ่นก็มากอดข้อย
อืม
กอดแล้วก็แหงนหน้าเบิ่งหน้าข้อย มักข้อย
งามงามอยู่บ่
งามมีแต่งามงามติล่ะ
โอ้แต่ว่าในความฝันนี่ย้านบ่
ผีน่ะ ก็ย้านติก็ผีเนาะ
ก็ย้านฮู้ว่าเป็นผีแม่นบ่
แม่น แต่ว่าเพิ่นกอดเลยติล่ะ เพิ่นบ่ให้ย้านเพิ่น เพิ่นมัก
อืม
โอ
เพิ่นก็ว่าแปดเก้าเพิ่นเด้อเพิ่นว่าเพิ่นเว้าขึ้นแม่น
้ ก็เว้าขึ้นว่าแปดเก้าเด้อ บอกซ้ำนี่
บอกส่ำนี้เลยติล่ะ เต็มเต็มติล่ะ
โอ
ครับ
้
แปดเก้าเพิ่นว่าเด้อ เพิ่นว่า
แปดเก้าเด้อ
เออ ข้อยมักเจ้าเพิ่นว่า
เพิ่นมากอด เพิ่นมากอด เพิ่นมาเกี่ยว
โอ้
เพิ่นมาเฟีย
เออ
แล้วเพิ่นก็มากอดแล้วก็แหงนหน้าแนมเบิ่งหน้าคุณแม่
แหงนหน้าเบิ่งหน้าเพิ่นกอดเพิ่นก็กอดเท่าเป็นในเอิกกอด
อืม อืม
ฮอดพี้เลยนะ
ครับ
โอ
เพิ่นกอด้แนบเลยคือผัวเมียนี่ล่ะ
กอดแล้วก็แหงนเบิ่งหน้าแนมเบิ่ง
แล้วก็แหงนเบิ่งหน้า
แหงนเบิ่ง
หน้าพร้อม
พร้อมแล้วก็บอกเลขพร้อม
หน้าเออ แล้วก็บอกเลข
คือเว้าเป็นตาย้านแท้
เออ ก็ผัวเมียนะคือกันกับลุงศรีนั่นล่ะ
แปดเก้าแปดเก้าเลยเพิ่นว่า ครับ
อืม
พ่อศรีก็มักคือกันก็ให้เลขสามศูนย์นั่นเด้
ไผก่อคุณแม่
แม่ใหญ่ศรีนั่นก็กอดก็มันเป็นผีคือกันก็มักคือกันน่ะ
โอ้แต่คลิปก่อนๆพู้นบ่
ที่ก่อนก่อน
อืม ครับ
โอ
ก็ยังให้สามศูนย์ติล่ะ
้
คลิปนี้
อืม
แม่ศรีให้
มาให้แปดเก้า
แต่นี่แปดเก้าเพิ่นให้
อืมครับ
โอ้
เออ รู้เมื่อก็ตื่นลุกขึ้น
ตื่นเลย
โอ
ตื่น้เลยไป
ค่ะ
แม่น
ฝันนี่ ฝันต่อวีกเลยแม่นบ่คุณแม่
ฝันกำลังฝันได้สองสามมื้อ
อืม ครับ
อืม ต่อ
ฝัน
ต่อ
วีกเลยเนาะ
กลางไว้ฝันว่าหั้นนี่
วิกเลย ครับ
ค่ะ
สองมื้อฝันเมื่อวาน เมื่อคืนนี่เมื่อคืนวานนี่
อืม
คืนวานหลังจากเลขออก
วันที่สามแม่นที่สาม
หลังจากเลขออกแล้วก็ฝันเนาะ
แม่นแม่น
ค่ะ ฝันว่าผีผู้หญิงมามัก
เออ
จักคนบัดนี้ อันที่มากอดคุณแม่น่ะ
สี่ผีพู้นติ
สี่คน
สี่คนติล่ะ
แล้วคนที่บอกเลขนี่จักคน
มันบอก บอกนำกันพร้อมกันหมด
บอกพร้อมกันเบิดเลย
เออ
ห่วย
แปดเก้าเด้อเพิ่นว่า
แปดเก้าเด้อห้องขึ้นพร้อมกันเลย
เออร้องขึ้นเลยพร้อมกันเลย
อันกอดนี่ก็คือกอดกอดเบิดทุกคนเลยบ่
กอดนี่ก็กอดไว้เลย กอด กอดผู้เดียว
กอดผู้เดียว
เออ กอดคนเดียว
แต่ว่าที่เหลือบ่ได้กอด
กอดนั่น ที่เหลือบ่ได้กอด
อืม
ที่เหลือปลูกข้าว <laughs> มันปลูกผีปลูกข้าว
ที่เหลือปลูกข้าว
ปลูกข้าวแนวใดล่ะคุณแม่บัด
ปลูกข้าวจั่งใดน้อ
ปลูกข้าว ปลูกข้าวเพิ่นดำนาน่ะ ดำข้าวนั่น
โอ้
เบิ่งส่ำนี้แหละ ข้อยกระโดดไปเหยียบข้าวเพิ่น บ่ให้เพิ่นปลูก เพิ่นอยากเป็นคนหลายน่ะ
อืม
ค่ะ
เพิ่นมักหลาย แต่เพิ่นก็บอกเลข
โอ
อืมไปเหยียบ
เหยียบแล้
้
ข้าวเพิ่น
วก็ว่าให้มันมา มันมาหลอกข้อยมึง บ่มาหลอก
อืม
อืม มันมัก มันบ่หลอกแหล้ว มันเป็น มันรูปหล่อเนาะว่า
อืมครับ
<laughs> ในความฝันมันสิเป็นคือผู้ชายเนาะ
อืม
ครับ
อืม
เราความฝันเราจิตเรามันหล่อเดะเนาะ
อ
คันมันเรายา
อืม
ืม
มคืนกันเป็นนั่นเนาะ
ในจิตเนี่ย ความฝันของคุณแม่นี่
เออ
คุณแม่เป็นเปรียบเสมือนผู้ชาย
ผู้ชายเดะล่ะ
อ
ในืความมันก็รูปหล่อติ
ม ผีน่ะเป็นผีผู้หญิง
ผีผู้หญิงคนผู้หญิง
มามักคุณแม่
แม่น
อืม แล้วก็บอกเลขพร้อม
บอกเลขพร้อม
เพิ่นได้หอมแก้มนำบ่
หอมก็บ่ได้หอม หอมบ่ฮอด เพิ่นต่ำกว่า เราสูงกว่าเพิ่น
อืม
คือผัวเมียนี่แหละ
โอ้เพิ่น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 ตัวต่ำมันซะ
เออต่ำเพิ่นส่ำนี้
มากอดแอวมา
โอ
ส่ำนี้หนึ่ง
กอดแอวแล้วก็แหงนห้น้าแนมเบิ่งหน้า
แหงนหน้าเบิ่งเราก่อน แล้วก็หมุนหน้าเบิ่งเรา
โอ
แล้วก็บอกเลขเล้ย
ส่ำนี้บอกเลขเลยเดะล่ะ
บ่เป็นตาย้านแท้
อืม
แม่น แปดเก้าเพิ่นว่า
แปดเก้าแปดเก้า
แปดเก้าเนาะ
เออ
อืมครับ
ค่ะ
ฝันสั้นสั้นนั่นน่ะ
ฝันสั้นๆคุณแม่ว่าค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะ เป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่กอค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชม วิเคราะห์พิจารณาเนาะค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะ
อืม แม่น
ให้มีโชคมีลาภกับคุณแม่ ในงวดนี้ อีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาวันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขของแม่กอก็ให้ตรงๆเนาะคุณแม่เนาะ สิบหก
แม่น
เนาะค่ะ
สิบหก
นับดอกไม้ได้ยี่สิบเก้าดอกกับสิบหกดอกเพิ่นว่าค่ะ
สิบหกดอก
ก็ออกตรงๆของคุณแม่ค่ะละงวดนี้ ผีนำมาบอกอีกมามักเนาะค่ะ มากอดมา กอดน้ำโตแล้วก็แง้นเบิ่งหน้าแล้วก็บอกเลข
แม่น
เพิ่นว่าค่ะจังๆเลยตรงๆเลยเพิ่นว่าคุ้มเดียวค่ะท่านผู้ชมแปดเก้าเพิ่นว่าค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางไปพิจารณาเนาะค่ะเทื่อมีโชคมีลาภกับคุณแม่เนาะค่ะเทื่อดวงสมพงษ์กันค่ะ ค่ะ ก็ขอให้ ท่านผู้ชมนี่โชคดีเนาะค่ะ ถูกลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนค่ะบ่าวต้องพูดมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
ก็บ่มีเนาะครับเนาะเพราะว่าคุณแม่เพิ่นก็ให้มาแล้วเป็นตัวเลขสองตัวหางเดียวเน้นๆเนาะคุณแม่เนาะแปดเก้าแปดเก้าก็ฝากท่านผู้ชมเนาะครับเนาะติดตามคุณแม่ไว้เพราะว่าคุณแม่เป็นคนผู้หนึ่งเนาะครับเนาะที่ฝันแม่นเนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมาก็เข้าจังๆครับหนึ่งหกหนึ่งหกครับงวดนี้ก็
แม่น จ้า
บ่ควรพลาดตัวเลขของคุณแม่เนาะครับเนาะครับ
ค่ะ เป็นตัวเลขขุมเดียวค่ะท่านผู้ชม หรือว่าหางเดียวเนาะค่ะ ที่ให้มาค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณแม่กอหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่กอครับ ขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่กอค่ะ แม่กอนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่า ผีเพิ่นว่าเป็นผีผู้หญิงเนาะค่ะ มามักเพิ่นเพิ่นว่า มากอดมาเกี่ยวเพิ่นเพิ่นว่าในความฝัน แล้วก็บอกเลขเพิ่นเพิ่นว่าค่ะ เลขตัวนั้นก็คือแปดเก้าแปดเก้าเนาะค่ะ เป็นเลขที่ผีผู้หญิงบอกเพิ่นว่าค่ะ ผีผู้หญิงจังไดจังมามักเพิ่นเพิ่นว่าค่ะมักแห้งเพิ่นว่ากอดแล้วก็แง้นเบิ่งหน้าแล้วก็บอกเลขเนาะค่ะว่าซื้อเอาเด้อ แปดเก้าอย่าลืมเด้อเพิ่นว่าค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะ เป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่กอค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับแม่กอเบิดสุขูสุคนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ